เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพาเจ้าโกจิต้า 5 ปี ดาวรุ้งนะครับผมของเพื่อนนะ มาเล่นกันในด่าน Fusion Only Super Battle Road นะครับกับทีมในยุค Dokkan 5G นะครับผมคือทีมที่ไม่มีตัวซ้ำกันเลยนะครับ เราจะมาเล่นกันดูซิว่าจะสบายหรือจะลำบากกว่าเดิมประมาณไหนกันเชียวนะครับ ตัวเพื่อนตัวนี้นะฮะก็มีเบิ้ลมาถึง 21 เลยทีเดียวนะฮะก็ยัด skill โอฟมาครบทั้ง 3 ดวงนะครับผมเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับกับ LR ดาวรุ้งนะครับผมก็ดูซิว่าจะคุ้มค่า skill โอฟสักประมาณไหนนะครับแล้วก็ทีมที่ผมจัดมาก็หน้าตาประมาณนี้นะครับแน่นอนว่ายุคใหม่นี้มันต้องไม่มีตัวซ้ำแล้วนะเราก็เลยจัดมาทรงที่แบบว่าเมามันที่สุดนะครับตัวนี้ก็น่าสนใจมากนะฮะเป็น
Okay.
ECA ที่เป็นตัว sup ที่ดีที่สุดของทีมฟิวชั่นตอนนี้ตัวหนึ่งนะครับผมก็ถ้าไม่นับตัวฟรีเจ้าตัวผีนี่นะเจ้าตัวผีนี่เป็นการ sup แบบประเภทเปลี่ยนลูกแก้วกับ stun นะครับผมแล้วก็ heal ด้วยนะครบเครื่องอยู่ส่วนเจ้าตัวนี้นี่บวกดื้อๆเลยนะครับเป็นตัวที่เอามาลง Super Battle Road ได้ดีเลยนะฮะถ้าเกิดว่าเจอศัตรู2ตัวก็จะบวกคี1 Attack Defense 40% นะครับมาว่าเราก็จัดไปนะครับได้เวลาลุยนะฮะดูซิว่าจะลำบากขนาดไหนนะครับผมว่ายังไม่ต้องใส่ item นะครับมาลองดูกันดีว่าจะโดนขนาดไหนโอเคอย่างน้อยก็โดนทำให้ตายก่อนเลยนะไปยังห้อย100,000เอื้อ <laughs> ถ้า stun ก็อาจจะดีนะอย่างน้อยก็ยังโดนตัวสีม่วงปะแม้ว่าจะโดนหนักก็เถอะนะแต่ถือว่าดีแล้วนะครับที่โดนเจ้าตัวนี้นะอ้าวมีการเบิ้ลไม้ตายนะครับจะสามารถ stun ได้หรือไม่โดนสักตัวหนึ่งครับยามูเรียบร้อยโอเคอย่างนี้เราก็สบายขึ้นนะครับโกเทงตัวหลังก็จะไม่โดนการโจมตีอะไรเลยนะก็ถือว่า safe แล้วนะครับ turn นี้ LR 3 ปีของเราดาวรุ้งนะครับนี่อัพเดินกระดานมาอย่างดีนะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับก็สามารถแข็งแกร่งยืนแท้งได้อยู่นะโกเทงตัวนี้ก็ECA มานะครับแต่ยังไม่ดาวรุ้งนะฮะก็เป็นจุดด่างพร้อยของทีมตัวเดียวเลยนะตอนนี้คนอื่นเขาดาวรุ้งหมดอีนี่ <laughs> ดาวดับอยู่คนเดียวนะครับก็มีเดินปลด3เส้นทางนะฮะเอาละครับผม turn นี้ตัว sup โผล่มานะครับนี่ก็ดูดีขึ้นนะโดยรวมนะแต่ defense นะครับดาวรุ้งก็ยังน้อยกว่าเจ้าตัวนี้อยู่ดีนะเจ้าตัวนี้ที่เป็น ECA นะครับก็ยังมี defense ที่เยอะกว่าร่างต้นของ LR นะฮะ LR จริงๆนะอย่างการเล่นเนี่ยมันควรจะไปยืนตำแหน่ง3อะไรอย่างนี้นะแบบหลบๆไปอะไรอย่างเงี้ยแบบ <laughs> ยืนไม่ไหวก็อย่ามายุ่งข้างหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ตอนนี้เราจะสามารถจัดการเจ้านี้ได้ก่อนนะครับแต่โหข้างหน้านี่คือโดนตีหนักมากแต่ turn นี้แล้วมันพึ่งไม้ตายใส่ผมว่า turn นี้มันยังไม่ไม้ตายหรอกผมจะพึ่งความสามารถของตัว sup นะครับส่วน LR จะไปไว้ข้างหลัง ตัว sup มาที่ defense ดีกว่านะครับ มายืนข้างหน้าแทนนะฮะ แล้วก็โกจิต้าก็ช่วยกันจัดการให้ได้นะครับ LR ก็ไปยืนข้างหลังเอาแล้วนะครับ แม้จะไม่โดนใครตีก็ตาม 40,000 กว่าแต่ก็จะไม่โดนไม่ตายนะ มันเพิ่งใส่ไป ผมว่ามันไม่ใส่ซ้ำหรอก ถ้าใส่ซ้ำก็เฮี้ยคืน แต่นี่ครับ Less Attack Defense นะครับ มันมี Passive ในส่วนของไอ้โทท่าไม่ตายนะครับสำหรับโกเทงตัวเมื่อกี้นะฮะก็เลยโดน เบาลงนิดนึง แต่จะเอาโกจิต้ามายืนข้างหน้าเลยไม่ได้ครับ โดนเตะ 80,000 3 ทีนี่ดาวดิ้นนะครับผม จะให้ลุ้นหลบก็คงไม่ใช่เรื่อง ส่วน 5 ปีนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ ก็คือ defense มันน้อยกว่าด้วย ผมก็เลยเอามายืนข้างหลังนี่ จะได้การันตีหรือเปล่านี่อันนี้ไม่นะ อันนี้เป็นการตีเบิ้ลนะครับ จากตัวส่วนของ passive ที่ทำงาน โอ้ แล้วก็อันนี้จากการเดินกระดานนะครับผมเท่ากับว่าได้ตีถึง 3 ที อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเกิดว่ายืนอยู่ใน turn 1นะครับ 1 กับ 3 เนี่ย ถ้าเกิดเราโชคดีแบบนี้นะ 2 ครั้งติดนะครับ เราจะตี stack attack ได้ถึง 6 ครั้งนะครับผม
Okay.
ถือว่าเป็นอะไรที่โหดมากๆเลยทีเดียว โอเค ตำแหน่งค่อนข้างที่จะดีอยู่เหมือนกันนะ เราจะเอา 5 ปีมายืนข้างหน้าดีไหม ไม่ใช่ดิ 3 ปีดิทุยตายก่อนเลยไหม ไม่ก็ stun ซะหน่อยนึง มาแล้วครับผี stun มาโอเคอย่างนี้ก็สบายหน่อยนะ ไม่โดน damage แถมมา แต่ผมก็ยังเก็บเจ้าผีนี้ไว้ใน rotation 1เรียบร้อยครับ ตายแน่นอน stage ที่ 2 นะครับ เจอกับ 4 ตัวเลยทีเดียวนะครับ โกเทงเราก็ชอบมากเลยนะครับ ด่านแรกนี่เรา ไม่ใช้ item เลยสักนิดเดียวนะครับ สามารถผ่านมาได้ครับ ถึงบอกว่าทีมยุค 5G มันต้องเน้นความหลากหลายในการเล่นมันจะได้สนุก ตัวนี้ขอลูกแก้วลูกเดียวพอนะครับ หรือ 2 ลูก 2 ลูกดิขอ 2 ลูกนะฮะ ตีใส่เจ้าดาบูล่าก่อน แล้วผมจะยัด item อันนี้ Princess Snake ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ Princess Snake เพราะว่ามันอยู่ใน turn เดียวไง เอาไว้ฉุกเฉิน ผมก็จะมาเล่นใน turn นี้เลยแล้วกันนะ defense แต่ละคนดูไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็น่าจะพอไหวอยู่ดาบูร่าเป็นตัวที่ตีเยอะที่สุดนะครับ ใน wave นี้นะฮะ ใน stage ด่านนี้ โอ้ แล้วก็หลบทำให้ตายได้ด้วย สุดยอด นี่คือผลจากการหลบ 3 <laughs> หลบ 3 ก็ยังมีประโยชน์เสมอนะ ใน Super Battle Road นะครับ ก็พยายามแยกตัวละครที่ใช้เล่นในด่านยาวๆกับ Super Battle Road ออกจากกันแล้วกันนะฮะ ตัวอย่างพวกนี้มันจะเป็นตัวที่เอาไว้ burst damage ใน Super Battle Road นะครับ เนี่ย2 ทีตายเลยไหม เกือบตายนะยังไม่ตาย อะไรมันจะถึกขนาดนั้น เหลืออีกนิดเดียวเองผมถ้า stat ดาวลุงผมว่าจัดการได้ damage มันจะขึ้นมาอีกนิดนึงไงแต่นี่มัน damage มันไม่พอนะ มันก็เลยยังไม่ตาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวโกจิต้าปิดกล่องให้แต่นี้โกจิต้าจะได้ไปตีใส่บาบิดี้ แต่บาบิดี้โดน 3 ปีตีทีเดียวน่าตายแล้ว โอ้โห นี่ไง เดินสู่ไม่ตายเลย130,000นะเราใช้ item อยู่แล้วมีตัว defense นะครับจาก passive ของโกเทงนะฮะก็เลยถึกขึ้นมาหน่อยหนึ่ง5 ปีนะครับก็จะไม่ใช่ทางเลือกที่มายืนข้างหน้านะครับด้วย defense ที่ต่ำต้อยนะครับเราจะไปใช้เขายืนอยู่ด้านหลังนะครับผมเพื่อที่จะทำการใช้ passive ในส่วนของการหลบนะฮะ ให้เกิดประโยชน์ ที่เหลือก็เรียงไปนะครับเราจะไป stun เจ้านี้นะครับเผื่อที่ว่า5 ปีเราจะได้ไม่ต้องมาหลบนะฮะเราก็ให้มันโดนตรงนั้นไปเลยแล้วกันเจ้าอะไรนะไบก้อนเหรอยาก้อน <laughs> สักอย่างนะครับเจ้าตัวนั้นมันก็จะโดนในส่วนของการ stun ของผีได้ แล้ว5 ปีเราก็จะได้ไม่ต้องมาลุ้นว่าจะหลบไม่หลบ ไม่ตายด้วยนะบาร์บี้ดี้ นี่สีม่วงใส่สีเหลืองสบายมากนะครับ5 ปีเราแทงเอ้ย3 ปี <laughs> สับสนปีไปหมดแล้วเรียกชื่อไม่เรียกนะครับเรียกปีเอานะครับจำง่ายๆนะมันโกจิต้าทั้งนั้นแล้ว stun ได้แบบนี้สวยครับ ตัวเพื่อนมาอีกแล้วนะครับผม ไม่ใช่ทางเลือกในการเล่น Super Battle Road นะครับสำหรับ 5 ปีนะครับเรียกได้ว่าใส่มาเพื่อความเมามันทางอารมณ์นะฮะเท่านั้นเลยล้วนๆนะครับผมแล้วจะแปลงร่างหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับอย่างที่บอกคือจุดอ่อนมันก็คือถ้าแปลงร่างเสร็จแล้วก็ยังต้องรออีกประมาณสัก5-10 turn นะถึงจะสามารถใช้ได้อย่างสนุกสนานเต็มที่นะเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวที่ใช้ยากพอสมควรเลยทีเดียวอ้าวแล้วก็สีม่วงโอ้โหมาตีดักหน้ากันหมดเลยนะ เราจะต้องทำยังไงดีแล้วดูบาร์บีดี้จะตายอยู่แล้วนะมายืนดักหน้าก่อน แหมร้ายจริงๆเลยเราจะใช้ item อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมนั่นก็คือ item Princess Snake นะครับ สบายมากนะครับมี Princess Snake เลยไม่โดนตีดีนะมันไม่กวนตีนใส่ไม้ตายมาด้วยมี stun ด้วยนะครับตัวนี้อ๋อเป็นตัว sup ชั้นดีจริงๆแถมยังหลบด้วยโคตรพริ้วโอ้โหทำหน้าที่ได้ดีนะครับดีกว่าตัว <laughs> พูดอย่างนี้นะครับเหล่า fanboy โกจิต้า5 ปีโกรธตายนะครับแต่ก็ต้องมันคือความจริงนะฮะ <laughs> มันคือ5 ปีมันไม่ใช่ตัวที่เอาไว้เล่นด่าน Super Battle Road นะครับมันเป็นตัวที่เอาไว้เล่นเกมยาวมากกว่านะครับเพื่อดูท่าสวยๆเสพความฟินอะไรอย่างนี้นะครับผมมันเป็นลักษณะคนละอย่างกันกับที่เราใช้กันมานะฮะ เอาละครับผม3 ปี ยิงที2 ล้านนะครับ ผี stun หน่อยนะ โป๊ะไม่ stun ไม่ <laughs> stun ก็ซวยแล้วครับโกจิต้าซูเปอร์ไซย่าเรานะครับอาจจะมีสิทธิ์โดนทำให้ตายได้นะครับ 250,000อะไรอย่างนี้นะฮะ 250,000 300,000กำลังดี โอ้โหแต่หลบได้โอ้โหทีเดียวมาแล้วครับผมมาถึง turn ที่ได้แปลงร่างก็ทุกอย่างการต่อสู้ก็จบลงไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าไม่เหมาะกับ Super Battle Road turn 3เนี่ยผมถือว่า turn 3กับ turn 4เนี่ยความแตกต่างมันมีเยอะเว้ย turn ที่3มันยังเป็น turn ที่เราตัดสินชี้ตายได้อยู่แต่ turn ที่4มันจะเป็น turn ที่เราเจอกับ ตัวสุดท้ายแล้วหรือว่าแบบการต่อสู้มันแทบจะจบลงไปแล้วอ่ะ มันไม่เหมือนกันเลยนะเราจะเก็บโกจิต้า4ไว้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยว wave สุดท้ายเราจะไปเจอกันกับบอสที่มันเป็นสีฟ้ากับสีเหลืองนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำแบบนี้ก่อน
Okay.
เราจะเก็บ เจ้า 5 ปีเอาไว้ด้วยนะครับผมให้เขามีความเท่ขึ้นไปนิดนึงอยู่ใน turn หนึ่งเขาก็จะได้ใช้ท่าไม้ตายใหญ่นะครับเพราะว่าเขาจะมีคีย์บวก5มาให้นะครับสำหรับ passive มาโจมตี แต่ว่าตายก่อน <laughs> ท่าก็ยังไม่ได้ดูไอ้เวรเลย มาแล้วครับผม stage สุดท้ายนะครับเจอบอสเป็นบู2ตัวนะครับผมอ้วนผอมนะฮะฟ้ากับเหลืองซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้อีคารัสก่อนนะครับผมใน turn แรกนี้นะครับแล้วเราก็จะให้ LR 3 ปีนะครับผมหรือว่าโกเทงดีเราจะให้โกเทงเป็นคนรับแล้วกันนะเพื่อความแบบว่าลุ้นขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับมันจะได้สนุกนะครับโอ้แล้วได้ Dokkan Mode ด้วย ฝากความหวังทั้งหมดเอาไว้ ให้กับ โกเทงเขียวนะฮะ ดูซิว่าจะทำ damage ได้ขนาดไหนนี่โดนไม้ตายก่อนเลยผมเลือกถูกแล้วนะแสดงว่าผมยืนตำแหน่งได้ดี เพราะว่ามันชนะทางโอ้โหจะโดนสีเหลืองด้วย <laughs> ดาหน้าก็มาใส่2 damage ก่อนเลยนะโหเอาสักคุ้มเลยนะ <laughs> เอาสักคุ้มเลยนะ ยืนข้างหน้าทีนึง เรียกว่าใช้ item ได้คุ้มเลยนะครับไม่ใช้ item คือแพ้ไปแล้วนะฮะจังหวะนี้ โดน2ไม้ตายเมื่อกี้นี้แล้วก็โดนตีข้างหลังอีกไม่น่ารอดนะ <laughs> น่าจะโดนแบบไม้ตายรวมกัน damage แบบ 400,000 กว่า 500,000 โดนตีธรรมดาอีก2ทีตายนี่โกเทงเบิ้ลไม้ตาย2รอบ เยี่ยมมากนะครับ ส่วน 5 ปีเราจะออกมาใน turn ถัดไปตัว sup จะออกมาใน turn สุดท้าย stage นี้มีแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะกำจัดตัวใดตัวหนึ่งออกไปก่อน passive ของเจ้าโกเทงสีแดงมันก็จะไม่ทำงานนะเพราะเจอกับศัตรูแค่ตัวเดียวแล้ว passive ก็จะหดหายถ้า stun ได้นี่ก็คือเราแทบจะชนะแหมโดยที่ไม่ต้องแบบใช้ item เพิ่มด้วยซ้ำหรือเปล่า ใช้เถอะ <laughs> โกจิต้านะครับผมเราจะมาให้เขายืนนะครับเราเจอสีเหลืองนะครับผมเราก็จะได้ใช้ความเท่ของเขาในการแทง หรือเปล่านะครับมาอยู่ข้างหน้าสักทีนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้สีเขียวตีใส่เอาเวนกับ <laughs> กดผิด <laughs> ลืมเปลี่ยนเป็นเลือกบูผอมซวยแล้วฮะแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรนะน่าจะยังไหวอยู่ทุกคนไปลุมตีบูอ้วนแทนก็ได้ว่าเปลี่ยนเป้าหมายเลี้ยงไข่เอาไว้แทนที่กำจัดเจ้าบูผอมให้จบๆไปไม่เป็นไรเดี๋ยวจบง่ายเกิน item ยังไม่ค่อยได้ใช้เลยด้วยซ้ำนะก็ถือว่าเล่นได้สนุกสนานนะครับทีมยุค 5G นะฮะ ผมว่าผมใช้ item น้อยกว่าตอนที่เล่นแบบปกติด้วยซ้ำนะเพราะว่าแต่ละตัวมันมีความสามารถไม่เหมือนกันมันสามารถช่วยแบบว่าให้เราเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ในแต่ละ rotation ต่างๆได้นะครับไม่ต้องยึดติดกับการแบบยืนควบข้างหน้า2ตัวไปตลอดแล้วนะยุคสมัยนี้ตัว sup ก็มายืนอยู่เป็นตำแหน่ง1ตำแหน่ง2ได้นะครับผมยืนคู่กับตัวหลักเลยที่ทำ damage ส่วนตัว3ก็จะทำ damage เพิ่มหรือ sup เพิ่มก็แล้วแต่ไปนะแล้วแต่ทางเลือกของแต่ละคนโอ้กลายเป็นว่าบูอ้วนจะตายแล้วนะ ยังทำงานนะครับในส่วนของ passive ตอนนี้เด้งขึ้นมาโอ้โหสุดยอดเลยนะ defense ของ LR 3 ปีนะฮะขึ้นมาเป็น 150,000 นะ 140,000แต่บูผอมน่ะสิเป็นตัวที่เป็นปัญหาตอนนี้เดี๋ยวเหมือนเดิมนะฮะเราก็จะใช้ item เพิ่มอีกสักนิดนึงผมว่า defense ดีกว่านะครับเพราะว่าเราจะเล่นอีก turn ด้วยแน่ๆนะครับผมเพื่อความชัวร์
Okay.
เราก็จะพึ่งโอ้โห defense 200,000 อย่างโหดนะ ให้มันได้อย่างนี้แต่ว่าเราจะเก็บบอลได้ไม่เยอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้เจ้าตัวนี้มายืนข้างหน้าเลยดีกว่านะเพราะ defense เยอะมาก แล้วก็ยิงใส่บูผอม อันนี้เอาแค่ลูกเดียวพอ โกเทง ไม่ได้ไม้ตายนะแต่ไม่เป็นไรเพราะเราเลือกเก็บบอลไม่ดีแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อความลุ้นนะ <laughs> เพื่อความลุ้นจริงว่ะเพราะว่าข้างหลังตัวสีฟ้า ตี2ครั้งนะใส่สีแดงค่อนข้างหลอน ถ้าเกิดว่าโกเทงเก็บไม่ได้ก็หลอนไปนะครับเพราะเลือดมันเยอะมากด้วยบูตัวนี้บูผอม3 ลัด 3เลยโอ้โหเจอกันบูจากเพื่อน damage กระจุยกระจายนะครับผม11 คีโคตรแรงนะครับ โอ้โหตายเลยแล้วเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งด้วยโคตรเจ๋ง แหลมมากนะครับตัวนี้ผมเดินกระดานมาได้ถูกใจตัวเองมากนะครับแล้วก็ปิดท้ายไปอย่างสวยงามโดยที่5ปียังไม่ทันได้แปลงร่างนะครับไม่ต้องพูดถึงโกจิต้าบลูนะครับ5ปีก็ยังไม่ทันได้แปลงร่างนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นการเล่นทีม Fusion Only Super Battle Road ที่ค่อนข้างจะสนุกมากนะครับกับทีมที่ใช้ตัวหลากสีหลากสไตล์นะครับผมไม่จำเป็นต้องมาหัวท้ายเหมือนกันแล้วอีกต่อไปนะผมว่าเล่นสนุกกว่าการใช้แบบ2ตัวเหมือนกันแล้วมันต้องมาอยู่ใน rotation เดียวกันแล้วต้องบังคับยืนหัวตัวท้ายตัวอะไรแบบนี้มันไม่สนุกแล้วอะถ้าเป็นแบบนี้เราสามารถเพิ่มความ flexible ใน rotation ได้นะครับสามารถขยับตัวไหนไปก็ได้เพราะว่ามันจะสามารถลิงก์กันได้หมดยิ่งถ้าเป็นทีมแบ่งประเภทที่มีลิงก์ชัดเจนแบบทีม Fusion อย่างเงี้ยมี Over and Flash อย่างเงี้ยนะฮะในตัว3ปีเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเป็นจุดอ่อนของทีมในเรื่องของลิงก์คีนะครับเพราะตัวมันเองเนี่ยจะมีโบนัสในการเก็บลูกแก้วสีลุ้งนะครับผมทำให้เขายิงไม้ตายใหญ่ได้ง่ายอยู่แล้วนะครับเขาจะเลยลิงก์กับเพื่อนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ทำให้การเปลี่ยนลักษณะของทีมจัดเป็นแบบอย่างนี้นะฮะทำให้การเล่นเนี่ยมันค่อนข้างจะสนุกมากขึ้นหลากหลายมากขึ้นนะครับลองจัดดูได้นะครับเพื่อความสนุกของคุณเองนะฮะยืมเพื่อนดาวลุงเอาแล้วไม่ต้องเปิดอะไรเยอะหรอกนะผมยังไม่ใส่ของผมซ้ำโกจิต้าเข้าไปในทีมเลยนะก็สนุกมากนะครับลองเล่นกันดูได้นะครับโอเคครับผมการ test ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ